ส่วนคำพูดวาจาภาษาที่พยายามบ่ายเบี่ยงนะฮะว่าการกระทำความผิดของตัวเองนั้นไม่ผิดไปโยนความผิดรัฐประหารนั่นก็ หุ้นส่วนคิดว่ายังไงอ่ะแสดงความคิดเห็นหน่อยฟังขึ้นไหม นะฮะสิ่งที่ทักษิณพูดเนี่ยไม่เกี่ยวกับ สถาบันไปเกี่ยวกับการรัฐประหารเนี่ย มันเป็นผลผลพวงอะไรกับการประหารหรือมีการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะถ้ามีการกลั่นแกล้งจริงทำไมไม่แจ้งจับคณะรัฐประหารนะทักษิณแจ้งจับคณะรัฐประหารเลยดำเนินคดีกับรัฐประหารเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำเนินคดีเลย สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตร เกี่ยวข้องกับอุ๊งอิ๊งลูกสาวนะครับหลังจากทักษิณก็หายตัวไปนานนะฮะหลังจากที่อัยการก็สั่งฟ้องในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับก่อนหน้านั้นอัยการสูงสุดก็มีคำสั่งอย่างเป็นทางการในเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ แล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เป็นระดับใดที่เขาจะปล่อยให้ทำงานก็ยังมีอำนาจแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ปล่อยให้ทำงานก็ไม่มีอำนาจ
ค่ะ
นะเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่ง พวกองคมนตรีทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็เที่ยวนี้กัน แล้วก็ ทหารเนี่ยก็จะฟังทางองคมนตรี
ค่ะ
เพราะตอนที่เราเขาไม่ต้องการให้เราอยู่เนี่ย เขาก็ให้สุเทพออกมา
ค่ะ
แล้วมีทหารเข้าไปช่วย
ค่ะ
แล้วก็มีพวกบางคนมาจากในวังมาช่วย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น Palace Circle นะอันนี้เป็น
ค่ะ
Circle
ค่ะ
ก็เลยทำให้ ตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีอำนาจอะไร
ค่ะ
ผมก็เลยคุยกับหลวงปู่ว่าเหตุการณ์เหมือนที่พี่โดนมา
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นทหารเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะชื่นชอบประชาธิปไตยแบบพม่า
ค่ะ
ที่พม่าเลิกแล้ว
ค่ะ
อาจจะชอบอย่างนั้นก็ได้
อืม
เราไม่รู้
ค่ะ
เขาก็ผมก็ยังตำหนิเขาไป เขาก็ยังอายุน้อยนะ
ค่ะ
เขาคงโกรธ ที่ มีการ ปฏิวัติแบบนี้
ค่ะ
เขาก็คงโกรธว่าประเทศไทยมาดีๆแล้วก็เลยเลยบอกว่า บอกใครก็เลยคงโกรธ
ค่ะ
นะผมผมก็ตำหนิไปว่าอย่าไป
ค่ะค่ะ
อย่าไปอย่าไป เรา เราเป็นบุค คือเราเป็นเหมือนกับเป็นครอบครัวสาธารณะ
ค่ะ
คือจะพูดอะไรต้องระมัดระวัง
แกนนำชุมนุมคนหนึ่ง ได้ประกาศ ไว้เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยประกาศว่า จะเป็นการสร้างรัฐไทยใหม่ ด้วยมือคนเสื้อแดง โดยมีดีสเตชันเป็นเครื่องมือขยายฐานมวลชน แกนนำการชุมนุมหลายคน รุมโจมตีผม ด่าผมบนเวที เพราะโกรธ ที่ผมออกมา บอกกับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาว่า คนที่คิดล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องข้ามศพผมไปก่อน แม้ว่าคนคนนั้นเนี่ย จะเป็นคนที่ผมเคยทำงานให้ อย่างชนิดที่พี่น้องสื่อมวลชน เคยบอกว่าผมทำงานให้แบบยอมตายถวายชีวิต ผมต้องกราบเรียนว่า แม้ว่าผมจะรัก คนคนนั้นมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ แต่ถ้าถ้าคนคนนั้น รักตัวเอง เห็นแก่ความอยู่รอดของตัวเอง มากกว่ารักประชาชน และความอยู่รอดของประเทศชาติ ผมก็ไม่เอาด้วย
คุยกับคุณพ่อเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองหรือยังคะ
น้องค่ะ ได้ได้พูดคุยค่ะได้พูดคุยกัน
ท่านเป็นยังไงบ้างคะมีความรู้สึกยังไง
เออจริงๆคุณพ่อก็ไม่ได้ไม่ได้กังวล ในเรื่องนี้มากอะนะคะได้ยินไหม ไม่ได้ไม่ไม่ได้กังวลในเรื่องนี้นะคะเพราะคิดว่า จริงในเรื่องของคดีนี้เนี่ยก็มีเกิดขึ้นตอนที่รัฐประหารปฏิวัติรัฐประหารตอนนายกยิ่งลักษณ์ เอ่อเสร็จใหม่ๆอะนะคะแล้วก็อัยการสูงสุดณขณะนั้นก็ถูกตั้งโดยคณะคสช นะคะก็ได้คุยค่ะท่านก็บอกว่าการขึ้นศาลก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าก็จะได้สามารถเอ่อพูดถึงข้อเท็จจริงได้นะคะ
อ่าคุณพ่อไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะได้ได้ฝากความกังวลหรือว่าอะไรมาบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเมื่อกี้ยังยังยังได้คุยโทรศัพท์กันอยู่เลยนะคะไม่ไม่มีความกังวลอะไรค่ะก็
จึงมีหลายคนบอกว่าคุณทักษิณจะหนีไหมหนีคดีเหมือนที่ผ่านมาคราวที่แล้วหนีคดีไปแล้วหนีไปอยู่ดูไบเพราะกลัวติดคุกหนีไปสิบหก สิบเจ็ดปีกลับมามอบตัว นะมอบตัวเสร็จลดโทษจากแปดปีเป็นเหนือหนึ่งปีอันนั้นก็ถือว่าปาฏิหาริย์ทางกฎหมาย จากแปดปีเหลือหนึ่งปีนี่ปาฏิหาริย์นะ แล้วเหลือหนึ่งปีนะครับจะติดคุกสักวันยังไม่ยอมเลยอ้างว่าตัวเองป่วย นอนโรงพยาบาลตำรวจจนได้รับฉายานักโทษเทวดา แต่คดีนั้นเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน คดีที่นายทักษิณโดนไอ้สามคดีเป็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันแต่คดีนี้เป็นคดีหมิ่นสถาบัน ซึ่ง พี่น้องประชาชนยอมไม่ได้ เพราะอะไรโอ้โหมันเรื่องใหญ่ คดีหมิ่นเจ้าเนี่ยนะมันไม่ได้เรื่องใหญ่ คดีหมิ่นเจ้าเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสังคมไทยแล้วก็ วัฒนธรรมไทยเพราะนั้นเนี่ยเหนื่อย บอกตรงนะเหนื่อย นะครับจะไปวิ่งเต้นหรืออะไรต่างๆมีข่าวบางคนบอกจะมีข่าววิ่งต้งเต้นผมว่ายาก นะครับ ผมบอกเลยยากยากเอาตรงๆไปตรงมาเลยพี่น้องประชาชนว่าไงผมว่ายากคดีพวกนี้แล้วไปดูทุกคดีติดคุกหมด ยกเว้นรับสารภาพ ขอพระราชทานอภัยโทษ นะครับนะส่วนการหนีหรือไม่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะ นะ นะในเมื่อเขาก็กลับมาแล้วเนี่ยเขาคงจะไม่หนีอีกนะหรือจะหนีอีกเราก็ไม่รู้ นะครับนะแล้วก็ เมื่อวานนี้ฟังทนายความของนายทักษิณให้สัมภาษณ์บอก เฮ้ยคลิปตัดต่ออ่าอะไรต่างๆนะ ผมก็ถามแหล่งข่าวใกล้ชิดอัยการถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาบอกพี่เด โอ้ยคลิปตัดต่อนะตำรวจอัยการเนี่ยไม่กล้าเอาส่งศาลหรอก ทุกคดีที่เป็นคลิป เนี่ยทุกคดีที่เป็นคลิป นะครับต้องผ่านการตรวจสอบจากกองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนว่ามีการตัดต่อหรือไม่ คดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณทักษิณนะครับ กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะเขาพิสูจน์แล้วมันไม่มีการตัดต่อมันเป็นคำพูดของนายทักษิณแบบล้วนๆเลยไม่มีการ ตัดต่อเทปไม่มีสะดุด ลื่นลื่นไหลอ่าลื่นไหลแบบเป็นธรรมชาติเลยอะ ไร้รอยต่อจุกรู้ไร้รอยต่อครับ นะครับ คลิปนี่มันไม่มีรอยต่อเลยมันไร้รอยต่อเลยไม่มีการตัดต่อเลยเพราะนั้น นะก็คือเป็นคำพูด ของคุณทักษิณทั้งหมดเลยแหล่งข่าวที่ผมได้มาเพราะฉะนั้นไอ้จะมาต่อสู้ว่าคลิปตัดต่อพยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะเป็นคลิปตัดต่อไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับ ตามนั้นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้นี้ที่ผมดูพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยผมดูนะส่วนตัวนะ ผมถามแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจอัยการเขาบอกว่าประเด็นนี้ตัดได้เลยครับ ตัดได้เลย นะครับนะ นะฮะเพราะฉะนั้นในวันที่สิบแปดมิถุนายนคุณทักษิณในฐานะผู้ต้องหาก็ต้องไปพบอัยการ นะจะอ้างว่าป่วงป่วยอะไรต่างผมว่ายากแล้ว ยากเมื่อวานนี้อ้างว่าติดโควิด นะการอ้างว่าติดโควิดเนี่ยหนึ่งอาจจะติดจริงสองอาจจะประเมินแล้ว ท่าทางสั่งฟ้องแน่ นะสั่งฟ้องแน่ ก็เป็นไง เลยไม่มาพบเพื่อตั้งหลักหรือเปล่าเมื่อวานนี้ก็นักข่าวเต็มไปหมดครับน้องๆนักข่าวก็โทรหาผมก็บอกว่าไปเฝ้าไข้คุณทักษิณที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเห็นรถเข้ารถออกหลายคันเลยก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณอยู่บ้านหรือเปล่าเพราะว่า
ผมเองมาอัปเดตการเมืองนิดนึงนะครับมาอัปเดตการเมืองนิดนึงนะฮะ เมื่อเช้านะครับมีสายรายงานมาว่านะครับ มีเพื่อนผม ซึ่งเป็นนักธุรกิจ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการเช่าเรือสปีดโบ๊ททั้งลำเล็กลำใหญ่นะครับ ลำเล็กลำใหญ่ที่ เกาะช้างนะครับเกาะช้างจังหวัดตราดนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ กัมพูชานะฮะกัมพูชา ทราบว่ามีบุคคลระดับ วี วี ไอ พี นะครับ ให้ลูกน้องเนี่ย ไปประสานงานในการขอเรือ ขนาดใหญ่ในการข้ามจากเกาะช้าง ไปยังกัมพูชานะครับ ซึ่งผู้เช่าไม่ระบุนามนะครับบอกว่าเป็นผู้ใหญ่นะครับ วี วี ไอ พี นะครับเป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็ ประสานผมมาว่าก็กลัวว่าเพราะปกติการข้ามพรมแดนมันจะมีพรมแดนทางทางทางบกนะฮะทางบกก็ผ่านตมนะครับผ่านด่านนะครับ แล้วก็ทางเรือเนี่ยทางเรือเนี่ยก็ โดยปกติก็จะไม่ค่อยข้ามกันนะฮะโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีไปทางไปทางบกนะฮะเพียงแต่ว่าทางบกเนี่ยมันออกยากนะครับทางบกมันออกยากก็เลยจำเป็นที่ วี วี ไอ พี ดังกล่าวเนี่ยจะต้องไปทางทะเลนะฮะเพราะทางทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับกว้างใหญ่ไพศาลสามารถที่จะใช้สปีดโบ๊ทขนาดใหญ่เนี่ยข้ามไปได้เลยจากเกาะช้าง ไปยัง ไปยังกัมพูชานะครับไปยังกัมพูชา ซึ่ง ผมเห็นว่าเรื่องดังกล่าวอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่มีตมทางท้องทะเลนะครับกลัวไม่มีตมทางท้องทะเลในการสแตมป์วีซ่าพวกนี้ ผมก็เลยเรียนไปยังท่านพลเรือเอกอดุงเอี่ยมพันธ์นะครับพันเอี่ยมนะครับผู้บัญชาการทหารเรือนะฮะ เตรียม เตรียมเรือลาดตระเวนนะฮะแบบสปีดโบ๊ทนะครับแล้วก็เรือ ฟรีเกตนะครับที่สามารถยิงตอร์ปิโดได้นะครับแล้วยิงปืนกลได้คอยสกัดเรือลำดังกล่าวที่จะไปส่ง วี วี ไอ พี ที่ประเทศกัมพูชาด้วยนะครับเพราะผมเกรงว่า มันจะไม่มีการไม่มีการสแตมป์วีซ่าการจะไม่มีการสแตมป์วีซ่าก็กลัวว่าจะไปแบบผิดกฎหมายก็กลัวว่า วี วี ไอ พี ดังกล่าวเนี่ยจะไปแล้วไม่ยอมกลับนะครับก็เลยเรียนไปยังผู้บัญชาการทหารเรือ คนที่ติดตาม TikTok เต้พระรามเจ็ดหรือ Facebook ของผมเนี่ยถ้าเป็นไปได้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับส่งไปให้ถึงท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับ จะได้ป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าได้นะครับ นะฮะช่วยป้องกันเหตุนะฮะช่วยป้องกันเหตุนะครับ อ่าช่วยป้องกันเหตุนะครับเพราะว่าผมมองว่าคือทางผู้บัญชาการทหารบกอ่ะเขาดูแลตะเข็บชายแดนดีอยู่แล้วนะครับ เพราะตะเข็บชายแดนเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะครับมันไม่ได้กว้างเหมือนกับทะเลนะครับทะเลเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรือใครนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยอยากให้ท่านผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ย อคอยตรวจสอบเรือ ทุกลำนะฮะเรือทุกลำนะฮะที่ข้ามพรมแดนไปที่กัมพูชานะครับว่ามีผู้โดยสาร หน้าตาเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ได้รับการอนุญาตหรือยังแต้มวีซ่าหรือยังนะครับ ได้รับการอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมแล้วหรือยังนะครับก็ฝาก ไปยังผู้บัญชาการทหารเรือด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าชายแดนทางบกเนี่ยมันปิดมิดเลยนะฮะท่าน ผู้บัญชาการทหารบกปิดมิดเลยออกไม่ได้นะครับออกไม่ได้ทางอากาศก็ออกไม่ได้ครับ ทางอากาศก็ออกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องบิน private jet มันซึ่งต้องระบุสัญชาติและคนนั่งไปด้วยเพราะฉะนั้นเขาเช็คหมดนะครับมันต้องผ่านด่านพิธีการตรวจตา วีซ่าอีกนะฮะตรวจลงตาวีซ่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไปลำบากไปทางอากาศก็ลำบากไปทางบกก็ลำบากก็เหลือทางเรืออย่างเดียว ก็อยากให้ผู้บัญชาการทหารเรือตรวจเรือทุกลำนะฮะช่วงตั้งแต่วันนี้ จนถึงช่วงวันที่ ประมาณสักตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยนะฮะจนถึงสิ้นเดือนเลยนะฮะ จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ
เดินทางไปทั่วโลก ปกติ พอเดินทางมาไทย แค่เหยียบแผ่นดินไทย โรคภัยไข้เจ็บนี่รุมเร้าเลย พอค่อยยังชั่ว เดินทางไปเชียงใหม่ ก็ปกติ เดินทางไปโคราช ก็ปกติ เดินทางไปภูเก็ต ก็ปกติ แต่พอจะไปขึ้นศาล ติดโควิดซะงั้น
ป่วยอีกแล้วนะลุง มุ่งแต่หนีความผิด มีไหมบ้างสักนิด คิดทำถูกสักที ถึง เวลารับโทษที่มีโรคมันจะรุมขึ้นมาทันทีใกล้วายชีวิตแล้วนะ แต่พอหลุด ไม่ต้องเข้าคุกแล้วนะก็จะแข็งแรงเกินนักหนาเดินสายไปมาขึ้นเหนือลงใต้ มีคนมาเชียร์ยิ่งโชว์พลังอวดเก่งเกินใครถึงกับลืมตัวไปเจอคดีใหม่รีบป่วยทันที
ทักษิณเนี่ยหลังจากที่โดนคดีดังกล่าวก็หายเงียบไปเลยกระแสข่าวลือเรื่องการหลบหนีไม่ว่าจะไปทางเกาะกูดไม่ว่าจะมุ่งหน้าสู่เขมรไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน ได้มีการปล่อยในโซเชียลมีเดียจำนวนมากแต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่มีการยืนยันว่าทักษิณไปไหนนะฮะซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยคำพูดของทักษิณที่ให้สัมภาษณ์สื่อ ของประเทศเกาหลีใต้นะก็เป็นประเด็นถูกนำมาฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรอดีตผู้บัญชาการทหารบก ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับทักษิณชินวัตรนะครับขณะที่ทำการหลบหนีในคดีทุจริตคอร์รัปชันซึ่งทั้งสามคดีทักษิณก็มาทำการรับโทษ นะครับซึ่งก็ได้รับการพระราชทานอภัยโทษจากจำคุกแปดปีเหลือเพียงหนึ่งปีเท่านั้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจไฮไลท์นะครับที่ผ่านมาฝ่ายกฎหมายของทักษิณนะฮะแล้วก็รัฐบาลของเศรษฐา ก็ออกมายืนยัน นะครับว่าสิ่งที่ทักษิณโดนในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นผลพวงจากการรัฐประหารคราวนี้อุ๊งอิ๊งออกมาก็ใช้คำพูดเดียวกันวาทกรรมเดียวกัน นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ เรื่องของการรัฐประหารก็เป็นการยึดอำนาจ นะครับของยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่ได้ยึดอำนาจทักษิณชินวัตรนั่นคือประการที่หนึ่ง สองเรื่องคดีที่ทักษิณมีการกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นคดีที่ทั้งหมดสิบเอ็ดคดี ยกฟ้องไปเจ็ดคดี นะครับคงค้างอีกสี่คดีอยู่ที่พนักงานสอบสวนอีกสามคดี นะครับคดีคอร์รัปชันทราบว่าก็อยู่ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติอีกสิบแปดคดี นะครับนั่นหมายความว่า ทักษิณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารไหมนะฮะก็ทักษิณ ใส่ร้ายสถาบันน่ะ นะฮะไปกล่าวหาสถาบันน่ะว่าเป็นคนไปยึดอำนาจเขาอ่ะ ทั้งที่สถาบันไม่ได้เป็นคนยึดอำนาจอ่ะ นะไปเกี่ยวข้องกับในวงในวัง นะซึ่งทักษิณก็พูดออกมาชัดเจน ก็เป็นที่มาของโดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะ นะฮะหลักฐานก็คงระบุชัดเจน ส่วนคำพูดของอุ๊งอิ๊ง นะสำหรับผมมองว่าเป็นทฤษฎี liar หรือการโกหก นะครับ อย่างที่ผมเรียนเนี่ย การรัฐประหารครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่ พล เอกอุดมเดชศรีตบุตรเนี่ย ให้นายทหารพระธรรมนูญไปแจ้งเนี่ย นะฮะ มันเป็นเรื่องของ ทักษิณชินวัตรซึ่งคนถูกยึดอำนาจคือยิ่งลักษณ์ ไม่ใช่ทักษิณนะฮะคนละเรื่องกัน นะฮะ ส่วน ทักษิณเขาจะแสดงคำพูดวาจาภาษามีความเชื่ออย่างไรเนี่ย นะฮะก็เป็นอย่างที่เห็นถ้าผิดก็ถูกดำเนินคดีไป แต่โอกาสที่ทักษิณจะไม่ติดคุกมีไหมมีผมเรียนย้ำนะมี เพราะอะไรหนึ่งเขาออกพรบนิรโทษกรรมโดยให้เพื่อไทยเป็นตัว เร่งเป็นประธานแต่คนชงก็ให้ก้าวไกลเป็นคนชง นะครับนั่นคือสิ่งที่เราควรรู้นะ แล้วก็ส้มกับแดงเนี่ยเขาพวกเดียวกันนะนะฮะสมพรเจ๊สมพรเนี่ย นะฮะ เป็นแม่ของธนาธรเนี่ยเขาเป็นนายทุนใหญ่ของพรรคไทยรักไทยนะต่อมาเขาก็เดินทางไปที่ฮ่องกงก็ไปเจอกันหลายต่อหลายครั้งมีการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์กันหลายครั้ง นะครับสำหรับก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นพรรคเดียวกันนะฮะเขาแยกกันอยู่แล้วก็รวมกันตีใครไม่รู้ก็รู้นะผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับส่วนทักษิณจะจำเป็นต้องหนีไหมผมว่าไม่จำเป็นต้องหนียังมีกฎหมายที่เรียกว่าเป็นเอาบ้านเป็นเรือนจำนะฮะยังไงถ้าถูกพิพากษาจำคุกขึ้นมาทักษิณก็จะเอาบ้านเป็นเรือนจำอยู่ในบ้าน นะฮะเป็นเรือนจำนั่นคือสิ่งที่ทักษิณจะทำแล้วก็ได้สิทธิพิเศษนะฮะตั้งแต่ ช่วงของสมศักดิ์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็ได้สิทธิพิเศษจากทวีสอดส่อง นะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนปัจจุบันที่จะออกระเบียบให้ออกมาอย่างนั้น นะครับส่วนคำพูดวาจาภาษาที่พยายามบ่ายเบี่ยงนะฮะว่าการกระทำความผิดของตัวเองนั้นไม่ผิดไปโยนความผิดรัฐประหารนั่นก็ หุ้นส่วนคิดว่ายังไงอ่ะแสดงความคิดเห็นหน่อยฟังขึ้นไหม นะฮะสิ่งที่ทักษิณพูดเนี่ยไม่เกี่ยวกับ สถาบันไปเกี่ยวกับการรัฐประหารเนี่ย มันเป็นผลผลพวงอะไรกับประหารหรือมีการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะถ้ามีการกลั่นแกล้งจริงทำไมไม่แจ้งจับคณะรัฐประหารนะทักษิณแจ้งจับคณะรัฐประหารเลยดำเนินคดีกับรัฐประหารเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำเนินคดีเลย นะฐานกลั่นแกล้ง สิ่งเหล่านี้ ผมว่าหุ้นส่วนลองพิจารณาดูแล้วกันหุ้นส่วนเห็นว่ามีการกลั่นแกล้งหรือไม่หรือใครกระทำความผิดจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ยี่สิบสองสิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำอวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อาภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึงสิบแปดกุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทยนอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่ม้าสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมันพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชนประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทย ส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรมประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม